สวัสดีครับ มาฝึกเล่นเพลงเพื่อเธอตลอดไปแบบแยก อี พี กันนะครับ อี พี นี้เป็นของคอร์ด D major สังเกตที่แท็บแล้วก็รูปนิ้วตัวอย่างนะครับ นิ้วชี้กดสายสามเฟสที่สอง นิ้วกลางกดสายสองเฟสที่สาม แล้วก็นิ้วก้อยกดสายหนึ่งเฟสที่ห้า ดีดรวมกับสายเปล่าไล่ลงไปในจังหวะที่หนึ่งแบบนี้ ก็ดีดนิ้วชี้ในจังหวะ and นิ้วกลางในจังหวะที่สอง นิ้วนางในจังหวะ and เล่นรวมกันเป็น one and two and จังหวะที่สามเปลี่ยนตำแหน่งนิ้วนางกดสายที่หนึ่งเฟสที่สามดีดพร้อมกับสายเบสสายที่สี่ในจังหวะที่สามนับ three นิ้วชี้ดีดในจังหวะ and นิ้วกลางดีดในจังหวะที่สี่ นิ้วนางดีดในจังหวะ and เล่นรวมกันเป็นแบบนี้ three and four and แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดไปเป็น B minor seven สำหรับ part ถัดไปนะครับ เล่นรวมกันได้เป็นแบบนี้ครับ one and two and three and four and one เอาละครับผมฝึกให้ถนัดแล้วก็ไปต่อใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ เพลงเพื่อเธอตลอดไป Fingerstyle อี พี สอง คอร์ด B minor seven นิ้วชี้วางสายที่ห้า เฟสที่สองพาดไปจนถึงเฟสที่หนึ่ง นิ้วกลางเฟสที่สาม สายที่สอง นิ้วนางเฟสที่สี่ สายที่สี่ วางรูปมือได้แบบนี้แล้วดีดสายที่ห้า สาม สอง หนึ่ง ในจังหวะที่หนึ่ง จังหวะ and ดีดสายที่สี่ จังหวะที่สองดีดสายที่สามด้วยนิ้วชี้ จังหวะ and ดีดสายที่สองด้วยนิ้วกลาง เล่นรวมกันเป็นแบบนี้ one and two and จังหวะที่สามดีดสายที่สอง สาม hammer on นิ้วก้อยลงไปเฟสที่ห้าสายที่สอง pull off ขึ้นมาในจังหวะ and นิ้วนางย้ายไปเฟสที่สี่สายที่สามดีดในจังหวะที่สี่สไลด์ไปเฟสที่เจ็ดจังหวะ and แล้วก็คอร์ด G สำหรับ part ถัดไป เล่นรวมกันเป็นแบบนี้ three and four and one เล่นรวมกันทั้งหมดได้เป็นแบบนี้ one and two and three and four and one เอาไปฝึกเล่นให้ถนัดมือแล้วก็ไปต่อกันที่ อี พี ที่สามนะครับ สวัสดีครับ ฝึกเล่น Fingerstyle เพื่อเธอตลอดไป อี พี ที่สาม คอร์ด G และคอร์ด D คอร์ด G นิ้วชี้วางไว้เฟสที่เจ็ดสายที่หนึ่ง นิ้วกลางสายที่สองเฟสที่แปด เล่นพร้อมสายเปล่าเส้นที่สาม ดีดด้วยนิ้วชี้กลางนางจังหวะที่หนึ่ง จังหวะ and ดีดด้วยนิ้วชี้สายที่สาม จังหวะที่สองดีดสองเส้นสายที่สอง หนึ่งด้วยนิ้วกลางนาง จังหวะ and ดีดด้วยนิ้วชี้สายที่สาม เล่นรวมกันเป็นแบบนี้ one and two and คอร์ด D major นิ้วชี้เฟสที่ห้าสายที่หนึ่ง นิ้วนางเฟสที่เจ็ดสายที่สอง แล้วก็นิ้วกลางเฟสที่หกสายที่สาม เล่นกับสายเบสเส้นที่สี่ จังหวะที่สามดีดรวมกันสี่เส้น one จังหวะ and ดีดด้วยนิ้วชี้สายที่สาม จังหวะที่สี่ดีดสองเส้นสายที่หนึ่ง สองด้วยนิ้วนางกลาง four จังหวะ and ดีดด้วยนิ้วชี้สายที่สาม เล่นรวมกันเป็น three and four and แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นคอร์ด A สำหรับ part ถัดไป เล่นรวมกันได้เป็นแบบนี้นะครับ one and two and three and four and One and two and ฝึกเล่นให้ถนัดแล้วตามไปฝึกคอร์ด A ใน อี พี ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ สอน Fingerstyle เพื่อเธอตลอดไป อี พี ที่ สี่ คอร์ด A นิ้วชี้วางพาดไว้ที่สาย สี่ สาม สอง จังหวะที่ หนึ่ง มือขวาดีดสาย ห้า สาม สอง จังหวะ and ดีดสายที่ สี่ จังหวะที่ สอง นิ้วชี้ดีดสาย สาม นิ้วกลางดีดสาย สอง จังหวะ and เล่นรวมกันเป็น one and two and จังหวะที่ สาม ดีดสาย สาม สอง hammer on นิ้วนางลงไปสาย สอง เฟส สาม จังหวะ and ดีดนิ้วชี้ จังหวะที่ สี่ ดีดด้วยนิ้วโป้งสายที่ สี่ จังหวะ and ดีดด้วยนิ้วนาง เล่นรวมกันเป็น three and four and สไลด์สาย สอง สาม มาเฟสที่ สี่ ห้า ดีดสายเปล่า กดนิ้วก้อยลงไปเฟสที่ ห้า สายที่ หนึ่ง มือขวาเล่นด้วยเทคนิค melodic harmonic เฟสที่ สิบเจ็ด เล่นรวมกันทั้งหมดเป็น one and two and three and four and one and two three four ฝึกให้ถนัดมือแล้วก็ไปต่อที่ อี พี ถัดไปนะครับ